กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าพี่น้องพังลาวหรือพี่น้องพังไทยเนาะหรือว่าพี่น้องต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวค้ำบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องโดยเนาะ ก็มาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็อยู่บ้าน น้องอุทัยพี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิแวะมาเยี่ยมมายามทั้งน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิมาเบิ่งเพื่อนชานของน้องอุทัยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าช่างเพิ่น เฮ็ดแล้วฮอดใช้แล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวจังใดก็เข้าไปทักทายสบายดีกับทั้งน้องอุทัยก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย เดี๋ยวไปเบิ่งน้องอุทัยก่อนแกงซุปแล้วบ่หน่อไม้ ฮายสบายดีน้องรัน
มามา สบายดี
โดยสบายดี
มากินแกงหน่อไม้สบัว
สบายดีสาวไร
โดยสบายดีเด้อสบัว
โดยให้ชุกแล้วบ่
สุกแล้ว มาสบัวมากินข้าวมา
เอาเลยเอาเลย เนาะ ยังซุกแล้วบ่อันนี้นะ
ชุกแล้วขึ้นแล้ว
อืมอันนี้ซุกคาต้นเลยนะนี่เนาะ
บ่นะยังบ่ให้สุกแล้วเขาบ่บ่ม
อืม
เขากินเบิดเลยได้เขากินผิด
ยังแล้วเป็นหน่วยอยู่
อืมผุนช่างเพิ่นก็อิ่มได้เนาะ
เมื่อคนกินแต่เฮิงเนาะ
กินแต่หึงนะบ่
เขาเด้อ
โดยสบายดีเนาะช่างเป็นนี่ได้แกงหน่อไม้น้องอุทัย
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
<laughs>
ได้นะเฮาในห้องเฮานี่
พอกินได้อยู่เนาะ
เป็นแต่ที่นั่นนะ
<laughs>
เจียวมะเพ็ด
ยังติบข้าวน้อยแท้น่ะ อิ่มอยู่บ่นะ
สามคนยังกินบ่เบิดเนี่ยที่เขา
สามคนกินบ่เบิดเห็นบ่
เอา
น้อย
คนกินเบิดว่าน้อยกันมา คนน้อยขาแม่ได้ไหน
ติบข้าวกล่องน้อยสามแม่
ดู
สามกล่อง สามคน
สามคนกินยังบ่เบิด
ยังบ่เบิดอยู่
ลงแต่เครื่องเดียวนึง
คนที่สี่กับสาบัวได้จังหน่อย
เอาให้อีกผู้หนึงได้จ้ะ
แต่น้อย
บ่ได้มา
เพิ่นเกี่ยวข้าวบ่
แค่พุ่น
ฮะ
แค่พุ่นลกนา
โอ้ เอาให้ ผู้ได้จะเกี่ยวข้าวจ้ะ
ไว้แล้วเกี่ยวแล้วแล้ว
บัดเจ้าบ่ได้เฮ็ดบ่บัดนี้
เฮ็ดกับนั่นผู้แล้วยังบ่ทันถอดยามตก
ช่วงยามแล้งก็เฮ็ดยามพูนก็เฮ็ดเจ้านะ เขาไว้ใช้เนาะ
ไปเรื่อยๆ
ไว้อยู่หุ้มสีอยู่แล้วเนาะ น้องอุทัย ให้น้องอุทัยอยู่แล้วไป นำแบบนี้เนาะน้องอุทัย ช่วงยามแล้งก็เฮ็ดยามฝนก็เฮ็ดเนาะน้องอุทัย เป็นได้น้องดันแซ่บบ่
น้องอุทัยจะไปต่างประเทศน้องอุทัย
เอ้า คือจางว่าแท้บัดนี้
ช่างก็เว้าคือกัน
ให้ผู้นั้นบ่กินบ่คือนอน
อิ่มขนมเหรอ
อืม
ลูกเราอิ่มขนม
อิ่มขนม
อิ่มเลย
กินหมี่กินขนมไปแล้วก็แล้ว
อืม
เขาบ่แม่นสิคือเฮา
แต่มื้อนี้เฮายังบ่
ไปกันติดต่อมาในเด้อน้องอุทัยกะมีงานดีๆก็ติดต่อมาแหน่ไปอยู่ต่างประเทศกะได้ยินบ่
ไปดอกมีใครอยู่นำ
น้องรันนี่แหละเนาะน้องรันเนาะ เจ้าบ่เจ้าสิอยู่บ่ฮะ เฉยเต้ยนี่เนาะเงียบอย่างเดียวดิน
ใจแล้วกินอย่างเดียว
ได้โทรศัพท์เครื่องหนึงเลยเนาะเอาเมื่อบ่รักเอาเมื่อบ่โทรศัพท์นี่เนาะ
ส่งคืนซะ
ส่งคืนบ่
ในมือใดบ่ได้งานโทรศัพท์กับนางโง่นางโง่เที่ยงตึ้ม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 
เอาเครื่องเก่าบ่ให้เพิ่นน่ะน้องไทย
เก่าอะ
แต่เจ้าใช้เครื่องเดียวเนาะ
เพื่อนโทรมาก็ไม่ก็บ่ได้บอก
<laughs> ดินอย่างเดียวเหรอ อืมเอาอีกขันหนึ่งเนาะ
โดย
กวงเติบได้นี่
ขึ้นมาอีกขึ้นมานี่
จังพอเนาะ เฮ้ยอันนั้นบ่พอบ่นะ
บ่พอ
สิใส่อันนี้น้ำบ่ใส่ตัวนี้น้ำบ่
ใช่
อืมมื้อนี้บ่เพิ่นจะเอาเข้ามาให้
ยังบ่ทันได้สั่งเพิ่นซ้ำนะ
อืม
ไม่แล้วไปใกล้ไปเมือง
คักแล้วเนาะ
ไกลแถวตลาดตลาดใหญ่พวก
เนาะบนแท่งน้ำของน้องอุทัยหลังคาปิวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพายุเข้ามาเนาะทางน้องเพิ่นก็สิได้เฮ็ดใหม่นี่หลังคาบอนแท่งน้ำเนาะ
เข้าไว้พร้อมเนาะ
ตอนนี้น้องอุทัยเพิ่นก็กำลังกินข้าวอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแกงหน่อไม้พ่อแม่พี่น้องช่วงรอบเที่ยงพ่อแม่พี่น้องเนาะแกงหน่อไม้ฮ้อนๆเนาะถือว่าสีสดใสเนาะสีงามอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปพิดหัวมึงบ่อนละ
ไปสิ
เออกูจะมาหากูได้มันเดี๋ยวกูจะไปวะ
น้องอุทัยอิ่มเลย
โดย
ก้อยกระปอมน้ำ
โดย
ให้ยังหูลูกเจ้าว่าดื้อ อันลูกคน มึงเขาแกงหน่อไม้ไว้ที่แล้ว
รับได้กินข้าวกับหยังฉบับนี้
นี่แหละ
แกงหน่อไม้คือเก่า
แกงหน่อไม้
ยังบ่เบิดดิ
โดย
เบิดกับก้อยกระป๋อมเนาะ
แกงหน่อไม้ไปข้างไว้เด้อ
เอาอยู่พี่เขาบ่ได้ขายบ่ใช่กระป๋อมกระป๋อม
ขายเอามากิน
นั่นบอก
การมากินเนาะ
เอามาเม่นกิน
มากินบ่น้องอุทัย
ซื้อแล้วเขาถามอยู่
โดย
คิดว่า
อ๋อ
คนงามบ่กินก็อันกระป๋อมกา
โอ้ย
ยังมักแล้วนะ
ให้แน่นี่นะ กระดูกมันเข่ากล้องข้างล่างนะ มาเอาไปได้ฮะ
ขดก็ขดบ่ได้แล้วเนาะ
อืม
อันนี้นี่ ยศรถบักน้อยๆนี่
เอาปันกันนะ
โอ้สิคาคอบัก
บอกค้ามันแหนเป็นอยู่อ่ะ
คาคอนะ
บ่ตายดอกอ่ะให้มันแหนนะ
ดังกับบริ
เริ่มคุยแล้วอะตะกี้แล้วอัน อยากกินนม
นี่ก็ยังอยากกินนมเลยมันจะวุ่นวาย
อยากกินนม
คืนอยากนมไปแอวเลยกล้องตูด
ใช่ดอกคนปะแม่มาแต่โดนนะเนาะน้องอุทัย
หมอฮะ
หมู่พร้อมกันนั่นซ้ำหมาตัวแดงนั่นแหละ มันบ่ได้กินนมอยู่ส่วนมันบ่ใหญ่
หลอดนมนะคะ
กินข้าวแบบนี้แหละ
แล้วอีกคาบหนึ่งเนาะ
แล้วก็บ่แล้วนะ จะเป็นอะไรกินแกงหน่อไม้นะ บ่นัวในปาก
บ่ได้ใส่น้ำตาลบ่จ้ะ
หวงหมอนี่นะมาเป็นอันนี้
บ่ได้ใส่น้ำตาลบ่จ้ะ
บ่
ใส่หน่อยหนึ่งเนาะพอให้มันนัว
เอาโจกไปใส่เลย
โจกหายบ่
เอามาทำไมไปโฮมไว้แต่ผู้เดียวนี่กูก็อยากกินคือกัน
บัดพอตู้มาเพิ่นก็กินแกงหน่อไม้นี่บ่
เราบ่กินน้ำดอก
บ่กิน
เรากินหลาบซีดมาแล้ว
มื้อนี้ฮะแล้วเราบ่ได้ไปแบบนั้นแหละแล้วโลดเราบ่ได้กินหยังน้ำ
จะเอาลาบชีนมาแต่ใช่นะ
เราไปซื้อกินอยู่พุ่นแหละ
โอ้ชื่อได้กินอยู่พุ่นเลย
โอ้ยเราจะเป็นห่วง
เราถือเขาไปพร้อม
ถือข้าวไว้น้ำอีก
เขากระติบหนึ่งแหละ
ขายบางม่วงเนาะ
ถ้าว่าเจ้า
แนวมักเลยเนาะ
คันมื้อ
ลาบซีด
เราอยากกินลาบซีดเราก็ถือไปไปเขา มื้อใดเราบ่อยากเราก็บ่ถือ
อ้าวบ่ได้ชื่อมากินพี่ว่าจ้ะ
บ่มีใครกิน
แล้วเราขี่รถ
ดิบเนาะ
พอดี
โดย
มันอะไรเบิด
บัดผู้นั่นเลยจ้ะลุงเจ้าบ่ได้กินบ่
ก็กินอยู่
กินเล็กน้อยเนาะ
โดย ถ้าอีพอเราซื้อมาแล้วขี่ถีเผื่อมาห่อมันก็นั่น มันกระบูด
ก็บ่ค่อยแซ่บก็เลยถือข้าวไปกินอยู่พุ่นเลย
โดย
บ่ได้สะออนดอกกินหลับซีนี่
เก่งไหมผู้เอ้าเอาไว้แม่น้องอุทัย คุณแมงวันตอมเลยเก็บไว้ด้วยเลย
ไปถอกสมอไปเอาไปข้างไฟตาไป
เนาะ
อันนี้
ไปผูกแขนกับเจ้ากะมาค่ำบ่น้องล่ะ
บ่
ไปบ่มื้อผูกแขน
ไป
ไป
โดย
มื้อหยิบขันหมากเบงก็ไปจนค่ำ
โดย
มื้อที่สองก็ไป มาประมาณเที่ยงบ่
โอ้ย วานนี่ก็เมามาก จะไห้จะฮ้องหรือว่า
<laughs> กับหมู่ ร้องเพลงอยู่บ่
บ่ได้ร้องได้แล่น แต่เป็นหน้าเพียงนั่งกินอยู่ซื่อๆ อยู่
มีแต่สิไห้เนาะ เคยกินอยู่บ่ เคยกินอยู่บ่เจ้ากะ
บ่
บ่เคยกิน ครั้งแรก
โดย
<laughs> มันเป็นอีได
ขม
ขม แล้วอาการเด้ อาการมันเป็นอีได วินหัวบ่
โดย กินหน่อยเดียวเฮาก็มา ซอยเวียกเพิ่นล้างถ้วยแล้ว
ไกลบ่
บ่ ใกล้ๆ กัน
ลูกสาวเพิ่นบ่ เป็นหมู่กับเจ้า
บ่ เป็นเอื้อย
ดุนเอื้อย
โดย เอื้อยฮักกันนี่แหละ ดึงเคยกัน
ไปซอยเพิ่นหยิบแบบ น้าบ่าวเจ้าก็ไปหยิบนำบ่
บ่
จะไปกับแม่ตู้
โดย
ช่วยกันหยิบเนาะ เนาะ เที่ยงที่ก็อยากนอนได้เนาะ
กำลังดื้อ แบบนี้นะ
กำลังดื้อกำลังซน เวลาเฮาไปปิดสิเพิ่นบ่ฮ้ายบ่นี่ หมากมี่นี่
บ่
แบบกับเจ้าก็ไปปิดคือกันบ่
เจ้าก็เอามาก็เอา
แบบคนแถวนี้ได้ซะ
เอาคือกัน
เอาคือกัน เพราะว่าหลายต้นบ่ หลายต้น
โดย
ทางในก็มี
โดย
เป็นป่าซื่อบ่ทางใน
แม่น
แบบบ่แม่นป่าช้าบ่
บ่น่า
แต่กี้มีเฮือนคนนี้นะ
อันมาทางนี้แต่มันมีหล่นใส่หัวมันตาย
ใช่นะ
ก็นี่
ฉันว่าในหนังนั่นแหละเนาะ <laughs> ต่อยหมากมี่ หมากมี่หล่นใส่หัว
แต่ว่าเฮาบ่ได้ตั้งใจนะ
ไปต่อยเอาบ่จังหล่น
โอ้ย ยังบ่ทันได้ต่อยนะ
มันสุกคาต้นบ่
ว่ามันขวางหั่นนะ อีแม่ฮ้างอีหม่ายอยู่นะหั่นนะ แม่ไปเป็นบ่ อันนางอันนี้หั่นยังน้อยดอก สิซ้ำไปว่า เอ้ย เอ้ย
ได้ไก่แล้วคุณ
อันอีนางนี่ซ้ำ โอ้ย แล่นยังบ่ทันนะหา
ไผ แล่นล้ม น้องอุทัย
ออกมาอยู่นี่นะ นั่งแล่นล้มอยู่ได้ สิไปเอาหมากมี่นำแม่ แม่ก็แล่นออกไปแหละ แม่เพิ่นยัง เฒ่าแม่เฒ่าเอ้ยเอาเด้อลูกเจ้านี่เด้อว่าเราก็เอิ้นเอาแล้วก็ขึ้นไปก็ ไปขี่ขากอดคอแล้ว
อืม
แม่ก็ไปแล้วว่าสิไปเอามังมีมาเนียน ไปในยามนี้แล้วมันก็จะทุกข์เลยเนาะ
แม่น
ไปแล้วไปเห็นมังมีสุกแล้วสู่มังมีสุกอัน
ใครดอกหลายหลายหน่วย
โอ้ยตะกี้แห้งลายกว่านี้
อืม มันอยากเบิดอยากรับได้เนาะ
ไปแล้วเด้ไม่ใส่แล้วลงมาก่อนมังมีนะ
ชุกเกินไปบ่
ยังบ่ได้สุก
เอาคือหล่นไว้ง่ายแท้สะ
หากะเงือดไม้นี่นะเฮาจับไม้เฮาสิเอาผ้าเอาขึ้นมาแบบนี้มันหล่นลงมาก่อนเลย
อืม
ผู้ได้ถืออันนี้แหละนี่ เพื่อลงมาพี่แหละ
ดีแล้วบ่สลบเนาะ
มองมีหน่อย ป้าโตมันก็มิ่งมโนลงกับหันนู่นแหละ
ผุนไก่กับตัวใหญ่ครับ
เพื่อแล้วไปเอา ในผัวบ่อยู่แล้วเพิ่นตายอยู่หั่นมื้อน่ะ โอ้ยข่อยก็บ่เข้าไปต่อยเลยถ้าปานนี่แหละ เอาไปสิมันก็ตกแหละ
มื้อได้ขึ้นเฮือนน้องอุทัย
ยังบ่รู้
ยังบ่ฮู้
โดย
อืม ยันว่าเฮ็ดบันไดแล้วแล้วก็ขึ้น บานบลกประตูใช่แล้วบ่ของเยียบ
ใส่แล้ว
ใส่เรียบร้อยแล้วนะ ถูเรียบร้อยบ่ประตูถูเรียบร้อย
ยัง
ยัง แต่เก็บกวาดทั้งนอกทั้งเลินแน่เนาะประตูเรามันเนาะ
โดย
เดี๋ยวก็ได้ ทางนั้นได้ฉันน้องละเพิ่นเฮ็ดมื้อนี้บ่
โดย
หรือว่าสิรอห้องนั่นใช่บ่
เราก็บ่รู้
อีกประตูอะ
สิว่าในใดแหละยังบ่จักบ่เป็นบ่เฮ็ดบ่จัก
ยังบ่ฮู้หยังเลย รอให้เพิ่นมาว่าเนาะ
เพิ่นมาว่าเองเพิ่น
มานั่งก่อน
แต่เสียงก็ยังบ่ได้มา
โอ้นั่งนี่มีแห้งเนาะน้องอุทัยพ่อน้องอุทัยยังบ่ลุกจักเทื่อ
บ่เสียงก็ยังบ่มาเท่าเฮิงก็ยังบ่มาจะคนไปทางใดไปปากเซ
เพิ่นขึ้นทางเหนือแล้ว
ขึ้นเหนือ
หรือไปไสปากเซบ่
ขึ้นทางเหนือ
ไปแจกเครื่อง
แม่น ขึ้นทางเหนือ
แต่ยังบ่มาจะคนนั่น
ใครมารถส่งน้ำบ่
บ่แม่น
บ่จันก็ไปบ่
อืม บาจัน
ขึ้นเบิด
คือสิไปนำกันเบิดเนาะ
ขึ้นเบิดวะ
ขึ้นเบิดทุกคน
น่าจะขึ้นเบิด
ไปอันนั้นไป
แม่นมีหยังอะนะ
ไปอันนี้
เขาเขาไล่
รถ ฮะ
เขาไปไล่
รถไฟน่ะน้องอะ
รถเขามาอยู่ใหม่ที่จะซัน
อืม
อยู่บ้านจัดสรร
ยัง กินข้าวแล้วเคี่ยวหมาก
โอ้
ยังคือมุนแท้นี่
แนว มุนนี่มุนแล้วมันเจ็บแขว
โอ้เฮ็ดให้มุน
พันมุนมุนเนี้ยเจ็บแขว
อืม คือว่าเฮ็ดแบบ
นี่ก็มาเอาน้ำหวานนี่พันแล้วก็
อืม
นี่แล้วก็ ทั่วแม่
เอายังนะ
ซีเซีย
ว่าตัวใหญ่ว่าที่มั้นบ่เอา
โอ อืม
ไปเอาตัวมันมุนมาให้ ตัวเองว่ามึงชั่วมันบ่กินของกู นี่ก็เที่ยวไปได้อีก
ยังกินข้าวอิ่มแล้วอยากนอนบ่บัดนี้อยากนอนบ่ เฮ้อ เฮิงบ่ได้สิเฮ็ดผู้มุงหลังคานะเฮ็ดอยู่บ่นี่ ฮะ แทงน้ำ จักยามใดแล้วสิเฮ็ดนี่เนาะน้องไทย
โดย
ตะลัน
บ่ได้เอาไม้เต็งไว้บ่ซะ
อันไหน
อันนั้นได้เบอร์บอล แทงน้ำนะคือปิวออกคักออกแน่แท้นะ
โอ้ยบ่อยากเว้าหลายเด้
ลม
นี่ว่านี่อยากเป็นนั่นน่ะ
อืม
แม่จึงเมาอยู่บ่จ่าอยู่เศร้า เว้าแล้วแล้วก็ให้บ่แพ้แล้ว
<laughs>
นะเง่งเนาะนี่ไปฉุกบนแหงอยู่มันก็ลงนี่เนาะ
อืม
แม่ว่าเจ้าก็คือกันพวกเจ้าที่รอว่าสิโดดหั่นนะ คอยไปฉุกทางหลังก็ยังจะไปเลยแม่ว่า
อืม อืม
มันห่อเขาเสียงแล้วว่ะ ว่าแล้วซะ ไงความเจ้าซะ
<laughs> อืมเนาะ
แม่ว่าคนมันยิ่งเห็ดมือเดียวเขาก็แล้ว อืม เขาก็เฮ็ดมันงาม
บ่เป็นหยังเฮ็ดใหม่
งามได้
เฮ็ดหยังน่ะ
เฮ็ดหยังคือกัน
ช้างเพิ่นสิเฮ็ดหาขันเนาะน้องไทย
โดย
ยังอีกขันหนึง
แม่น
อืมบัดตัวนั้นบ่ได้เฮ็ดบ่ตัวนั้น ตัวนั้น
ตัวนั้นย้านได้ต่อออกมาบ่ได้เฮ็ด
ต่อแบบเฮ็ดห้องตัวนั้นบ่
โดย
ทางออกตัวนั้นเนาะ
โดย
อืม เพิ่นบ่ได้เด้กะเจ้าสิเฮ็ดนี่เนาะ
ก็บ่รู้ ถ้างบมา
ทางงบมา
โดย
ก็ผู้ใหญ่เพิ่นได้โทรเข้าหาเจ้าอยู่บ่
ก็โทรอยู่ เพิ่นก็โทรหลิ้นนำ
อืม เพิ่นว่าสิเฮ็ดอีกห้องหนึ่งให้เจ้าบ่
โดยได้ยินสาวบุญเว้า
อืม
ถ้าว่ามีงบมาเพิ่นว่า
แล้วก็ได้ต่อ เรือนครัวหรือว่าห้องน้ำแหล้วเนาะ
โดย
เพราะว่า ทรายก็ยังหลายอยู่เนาะ
แม่น
ถ้าบ่มีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยมาเจ้าเฮ็ดเองเป็นบ่นี่ทรายยังหลายอยู่ ฮะดินบล็อกก็ยังมี
บ่เป็น บ่เป็น
อยู่บ่ดินบล็อก
ยังอยู่ก็บ่หลาย
อืมได้สั่งใหม่แล้วเนาะจำเฮ็ดเนาะ
โดย
ดีแล้ว บ่นานกันแล้ว อันนี้เจ้าทาสีบ้านเองเลยบ่
บ่
หึ
อั่น เขาให้ช่างเพิ่นทา
อืม
เราทาได้น้อยเดียวเราย้านมันเปื้อน
เปื้อนยังนะเปื้อนเชื้อ
มันเปื้อนบ่อนนั้นเด้
เปื้อน
ช่องมันบ่อน
อืม ที่ว่าเปื้อนมือเปื้อนเชื้อนะ
เราย้านเปื้อนอันนั้น เรา
เออ
เฮ็ดบ่เป็น
อันนี้สิไว้ส่วนใส่เทิงนี่แหล้วเนาะ
โดย
อืม คักแล้วฉัน ให้เจ้าไปหาหน่อไม้ทางใดน้องละ
นี่ทะลุมนาคำ
อันนี้เจ้ากระทางแน่นี่กอนน้อยๆนี่
ทางแล้วมันก็ขึ้น
ทางแล้วก็ให้แหนงมันเกิดเด้ถ้าช่วงฝนตกนี้ แกงแหนงนอ
ฝนตกมันขึ้นไว
หาหน่อไม้มาแล้วก็กลายมาก็ขุด แมงหยังก็ที่เจ้าขุดนะ
จุจี
จุจีใส่แกงหน่อไม้
โดย โดย
แต่แมงกิโลได้จ้ะมีหลายอยู่บ่ขวยเพิ่น
มีอยู่หักตัวน้อยๆโดย
มันเดึก
แท้ยังหารูมันยาก ตัวน้อย
เมื่อยแน่เนาะ
โดย
เผามากินข้าวเนาะเพราะว่าตอนเช้าบ่ได้กินเลย
บ่
แบบไปหาเห็ดออกอยู่บ่เห็ด ในป่า
บ่มี
บ่มี
โดย
ยันว่ามีแบบเห็ดบดเห็ดหยัง
บ่มีเห็ดบด
ทางบ้านนะ บ้านไผเกาะทางบ้าน บ้านอ้ายบุญเรือเนาะ เป็นป่าเป็นเดาช่องสีออกเห็ดนี่ ดีใจบ่นี่จะหน่อยก็ได้ขึ้นได้นี่
โดย
อันนี้เดือนหยังก็น้องละ
โดย อืม เดือน 6
เดือน6
โดย
ก็จะได้ขึ้นเบิ่งช่วงเดือน6นี่แหละเนาะ
แม่น
ดีแด้ ดีใจนำ จะหน่อยบ่นานกันได้ขึ้นได้นี่ อย่าลืมเด้อหัดร้องเพลงแน่
โดย โดย
อย่าบอกเลยว่าร้องบ่เป็นนะได้อยู่บ่จักครึ่งหนึง ฮะ
ถ้าฮ้องมื้อขึ้นเรือน
ถ้าห้องมือขึ้นเฮือนเว้าได้นะ <laughs> บัดมือขึ้นเฮือนอย่าบอกเลยโอ้ยดงลงลืมๆแบบเห็นกับเจ้ามาหลาย จะแบบใส่ซองบ่เจ้าใส่ซองบ่
บ่ เล่าเอา ก็คนลึงเคยกันนี่ เล่าเอาแล้วก็แล้ว
พอได้มาขึ้นเนาะ
โดย
พอได้มาอยู่ ถ้าปีหน้านี่ขึ้นบ่ได้บ่
ย้านฝนลมมาก่อน
อันนี้ได้จ้ะแต่เก่ายามผลก็แบบ คุยโดเดะโดเดะอยู่บ่
แม่น
บัดนี้คือสิแน่น
วานซืนนี่ก็ลมมาแรงก็ย้าน
บัดนี้คือสิแน่นตึงๆบัดนี้เนาะ
โดย
<laughs> หลังบักใหญ่หนึ่งซ้ำสินอน ใช่ดอกแม่ตู้ก็พอตู้นอนใส่ก็ได้นอนห้องนอกนี่ก็ได้เนาะ ใช่มันเจ้านอนห้องในหั่นกับ
โดย
น้องเจ้า
โดย
ถ้าเฮ็ดอีกห้องหนึ่งเจ้าจัง นอนคนเดียวเลยเนาะ ดีใจเนาะน้องล่ะ
โดย
พุ่น ไปมาเบิ่งทางนี้ ไผทาสีอันนี้นี่ ฮะ คือคักแท้นี่
อาจารย์เพิ่นทา
ทาจักรอบนี่สองรอบบ่
แม่น
คักได้สียังเจ้าวะ สีใหม่บ่
แม่น
อันนี้ยันบ่เฮ็ดหัวมันได้แล้วเห็นเนาะ เพราะว่า ถ้าเฮ็ดห้องนี่ก็ต้องโตมาอีกเนาะ
โดย
คักแล้วคักแล้ว สียังเดืออยู่บ่
ยัง
คุณเนาะถ้าเฮาบ่มุ่งนี่ ถ้าน้ำเบิดนี่ก็คืออีหยังน้องละมันพลอยบ่
แม่น
เฮาต้องหาแนวหยังมาขังนะเนาะ
โดย
ถ้าเฮาไปซื้อก็แพงนี่เนาะ เพิ่นซื้อให้แล้วเฮาก็คั่วเอาเนาะ
โดย
<laughs> เป็นหยังอยากนอนนะบ่บัดนี้ กินข้าวอิ่มได้กับแกงไม้ เริ่มอยากนอนแล้วเนาะ <laughs> เจ้าก้อยกระปอมเป็นบ่
นี่เฮาก้อย
เจ้าเด้
เฮาบ่เฮ็ด เฮาเฮ็ดยามมันเค็ม
ยำเค็ม เอาเจ้าก็อย่าพาใส่เกลือหลาย
โดย
<laughs> เจ้าก็ใส่หน่อยๆก่อน
เฮามีแต่ตำเอา เฮาบ่เคยก้อย
ตำแบบให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังเลยเนาะ
โดย
เปรี้ยวแท้ม่วงเจ้าว่าปลูกนี่
บ่ ไปเอาแถวป่านะ
ดูนี่ก็เบิดแต่เนาะ
โดย
<coughs> เปรี้ยวคักอีดี สงสัยอยากนอนแน่นี่อ่ะเอ้ยกลับปะเลยเด้อจ้ะ
โดย
โดยสบายดีน้องละ
สบายดี
โดยมื้อหน้ามื้อในสิแวะมาเยี่ยมยามใหม่เนาะ
โดย
<laughs> ไป พักผ่อนเนาะ เนาะ เรือนชานของน้องอุทัยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลย คักแล้วนี่ ตอนนี้ก็คือใส่บานประตูอีหยังก็เรียบร้อยเบิดพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือเฮ็ดบันดอกบันได กับบ่นานก็สิได้ขึ้นเฮือนใหม่แล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือน 6แล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ดีอกดีใจนำน้องอุทัยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิได้ขึ้นเฮือนชานใหม่เลยพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าถึง เวลายามฝนนี่ก็เฮือนหลังเก่าก็ คือว่าได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าเซแล้วพ่อแม่พี่น้อง ดีอกดีใจนำน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็สิได้กลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝากติดตามสาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะ สาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี